เริ่มงานกันนะคะ ดินแข็ง แต่ก็กึ่งๆเนาะ อันนี้ เป็นรอยรถเกี่ยวของคูโบต้านะคะ โอ้ มันคือหน่อยแน่ค่ะแทะ
หมอดินเขาเดินสำรวจเมื่อวานเขาสำรวจอย่างนี้แหละ
ฟางคือบางแทะ
ไปเอาลงเลยโบกลงเลยเรียบร้อยพี่น้อง
นู่นอันนี้ทีมงานค่ะอันนี้คนนั้นเชื่อไม่ได้เลยนะคะคนนั้นน่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำหนักน้อย <laughs> น้ำหนักน้อยเกินไปศูนย์เช็คระบบดิน ไม่ดีนะคะ
น้ำหนักน้อย
น้ำหนักเท่าไหร่นั่น พี่จุ๋มน้ำหนักเท่าไหร่
52
โอ้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ52เพราะ รถแค่รถไถก็กี่ตันแล้วเนาะ ได้มั้งนี่เพราะว่ามันเป็นดินโคกเป็นดินทราย
ทางนี้ได้ยก
มันไม่ใช่ดินเหนียว
ฟังแห้งยัง ยังชื้นอยู่เลย
คูโบต้าเขาก็ยังเกี่ยวขึ้นบนร่องฟางอยู่เนาะ
ขึ้นบนเลย
ขึ้นข้างบนน่ะ นู่นนายหน้ารถติดอยู่นู่น <laughs> นายหน้าเอารถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปดู โอเค นายหน้าเรามาบอกว่าโอเคไหมพี่ นายหน้าบอกว่าไงมนายหน้าขี่มอเตอร์ไซค์เช็คดิน
3 บิ้ง 3 บิ้งได้แค่3 บิ้ง
โอ้ข้างในนั้นไม่ได้ จม
เดี๋ยวเริ่มงาน
หมอดินมาแล้วหมอดินบอกว่าได้3 บิ้ง
3แล้วก็นู่น
โอเคค่ะงั้นก็เริ่มเลยเจ้า โอเคค่ะ
มันยังชื้นอยู่นะมันยังไม่แห้งเลยนะ
โอเคค่ะมาดูอัดฟางรถไถ คูโบต้า MU 5702เก็บฟางตามรถเกี่ยวคูโบต้านะคะ ทำไมแถวนี้มันเป็นอะไรทำไมเราต้องใช้รถเกี่ยวเล็ก
ก็เขามีรถเกี่ยวเล็ก
อ้าวเหรอ
เจ้าถิ่นเขามี
โอ้นี่อันนี้รถของเจ้าถิ่นจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะจมใช่ไหม
มันก็มีส่วนด้วยแต่ว่าเจ้าถิ่นก็ออกคูโบต้าเขาก็เลยเกี่ยวคูโบต้า
อ๋อเพราะส่วนมากพื้นที่พวกนี้จะเป็น กึ่งจมใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารถไถคูโบต้า จะเก็บฟางรถเกี่ยวคูโบต้ากันนะคะ ฟางเขาสวยนะคะแต่ว่ามัน เล็กเนาะมันเป็นรถเกี่ยวเล็กเนาะ มันก็ตามมานี่เนาะ อันนี้ก่อนลงงานทุกเช้าก็จะต้องมีการหยอดน้ำมันเครื่องอัดจระบีกันนะคะ อันนั้นเรายังหวั่นๆเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่ลุ่มเนาะ อ่ะมาดูกันค่ะ เป็นยังไง ผิดทางอีก อ่ะมาแล้วโอ้ยมันเล็กเห็นไหมพี่น้อง มันเล็กอ่ะ มันกินได้ไม่เต็มหน้าของเขานะ ก็ตามสภาพแล้วเนาะ โอ้ยกว่าจะได้ก้อนหนึ่งแต่เลยโตนแต่ฟางเขาดีมากเลยนะคะรถเกี่ยวเนี่ยเพราะว่าเกี่ยวแล้วมันตกอยู่บน ไอ้ตอฟางนะคะ คือหนึ่งมันไม่ทำให้หญ้าฟางนี้ชื้นนะแล้วก็ไม่ เวลาเก็บมันเก็บได้ง่ายสังเกตไหมคะ มันเหมือนผึ่งแดดไว้สวยมากเลยค่ะ ฟางเขาสวยนะแต่ไม่หนาเป็นนาโคกอะนะ ไปทำไงได้เนาะ ที่มีให้อัด เยอะๆมันก็ เป็น อะไรอะมีน้ำอะ ลงไม่ได้ ไม่คุ้มค่ากับการที่จะต้องไปดึงรถกลับคืนมานะคะ ตามสภาพเนาะ ไปแล้วโอเคค่ะวันนี้นำภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เงินออกมาแล้วเงินออกมาแล้ว โอ้ก้อนนี้คือยาวแท้